สวัสดีค่ะนักเรียน จากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับเวกเตอร์ในระบบแกน 3 มิติเนี่ยไปหลายเรื่องแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปของเวกเตอร์ในระบบแกน 3 มิติ การหาขนาดและทิศทาง แล้วก็การบวกลบเวกเตอร์ในระบบแกน 3 มิติไปแล้ว คราวนี้เนี่ยวันนี้เราก็จะมาประยุกต์ใช้แล้วนะคะในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างสถาปัตยกรรมโยธา หรือว่างานช่างเชื่อมโครงสร้างอะไรต่างๆ พวกนี้ค่ะ อย่างเช่นครูจะให้นักเรียนดูนะคะ ภาพนี้นะคะ ดูภาพนี้ อย่างอันเนี้ย เป็นการบินโดรน2ตัวนะคะ เป็นการบินโดรน2ตัว โดรนตัวแรกอยู่ที่ตำแหน่ง A อย่างเงี้ยค่ะ พิกัดในแนวแกน x เป็น 5 พิกัดในแนวแกน y เป็น-8 แล้วก็พิกัดในแนวแกน z เป็น 6 นะคะ ซึ่งพิกัดตรงเนี้ยจะอยู่ที่จุดอ้างอิงตรงกล้องเล็งระดับตรงนี้นะคะ แล้วโดรน B เนี่ยอยู่ที่พิกัด ในแนวแกน x เป็น-3 ในแนวแกน y เป็น 7 แล้วก็ในแนวแกน z เป็น 5 นะคะ ซึ่งมีจุดอ้างอิงเดียวกันคือที่จุด O ซึ่งเป็นจุดพิกัด 0 0 0 ตรงเนี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้นักเรียนคงจะเคยเห็นการแปลอักษรด้วยการบินโดรนใช่ไหมคะ เขาควบคุมอย่างไรที่จะทำให้ตำแหน่ง A แล้วก็ตำแหน่ง B เนี่ยอยู่ในระยะที่ได้ตรงกับความต้องการ แล้วก็ เวลาเล็งเนี่ยมุมตรงเนี้ยมุมระหว่างเวกเตอร์ A กับ B เนี่ยเขาจะต้องควบคุมมันอย่างไร อันนี้แค่2ตัวนะคะ แล้วถ้าเกิดเป็นหลายๆตัวขึ้นมาเนี่ยเขามีการควบคุมอย่างไร หรือถ้าเราดูภาพต่อไปอาคารพวกนี้ค่ะ อันนี้เป็นอาคารอพวช อยู่ที่คลอง 5 ปทุมธานีนะคะ อาคารที่มีความสวยงามเนี่ยมันมักจะเป็นแลนด์มาร์คที่ดึงดูดสายตาคนที่เข้ามาเที่ยวใช่ไหมคะ เวลาถ่ายรูปอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ เวลาเขาตั้งโครงสร้างด้านในเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงเหล็กหรือว่าอะไรก็ตาม เขาจะต้องคำนวณให้มันเอียงทำมุมเหล่านี้ได้ยังไง มันจึงมีความพอดี ถ้าสมมุติลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ มันก็เป็นการสูญเสียใช่ไหมคะ สูญเสียวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ หรืออย่างเช่นอันนี้อาคารเปโตรนาสใช่ไหมคะ เป็นการเชื่อมระหว่าง เขาบอกว่าชั้นที่ 60 นะคะ อันนี้ครูก็ไม่แน่ใจนะคะ เชื่อมทางเชื่อมระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยที่ชั้น 60 คราวนี้ถ้าสมมุติลำพังสร้างทางเชื่อมตรงนี้เฉยๆ โดยไม่มีค้ำยัน 2 อันเนี้ยนะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B อันเนี้ยมันก็จะไม่มีความแข็งแรงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการตั้งค้ำยันโครงสร้างตรงนี้ค่ะ เขาก็จะต้องตั้งมุมองศาเนี่ยให้มันพอดีที่จะมายังจุดค้ำยันที่วิศวกรเนี่ยได้คำนวณไว้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยเขาหามุมได้อย่างไรนะคะ เขาคำนวณหามุมเหล่านี้ได้อย่างไร วันนี้เนี่ยแหละค่ะเราจะมาคำนวณหามุมของ ระหว่างเวกเตอร์ มุมระหว่างเวกเตอร์นะคะ ซึ่ง จากคราวที่แล้วเนี่ยเราวาดภาพของเวกเตอร์ A เท่ากับ 3i ลบ 4j บวก 2k ไปแล้วใช่ไหมคะ ได้รูปนี้เวกเตอร์ A สีแดงเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วเวกเตอร์ B ของเราก็คือลบ 8i บวก 5j ลบ 7k นั่นก็คือหมายความว่าถ้าสมมุติว่าจุดปลายของ A เนี่ยจุดปลายของเวกเตอร์ A สมมุติครูให้เป็นตัว A เล็ก มันก็คืออยู่ที่พิกัด 3 ลบ 4 แล้วก็ 2 นั่นเองก็คือเอาค่าตัวเลขในแนวแกน x แกน y และแกน z มาใส่ใช่ไหมคะ ส่วนตรงนี้จุดปลายของเวกเตอร์ B นะคะ อันนี้เราเอามาวาดใน พิกัดฉากเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องอยู่ภายใต้มาตราส่วนเดียวกันนะคะ นั่นก็คือ 1 ต่อ 1อ่ะคราวนี้ที่จุดปลายของ B ตรงนี้ก็คือเขียนเป็นตัว b เล็กพิกัดของมันก็คืออะไรคะลบ8 5 แล้วก็ลบ7ใช่ไหมคะ กรณีที่การเล็งระดับหรืออะไรต่างๆเนี่ยบอกเป็นพิกัดออกมา คราวนี้เนี่ยค่ะจุดนี้ก็คือจุดอะไรนั่นเองคะคือจุด O จุด O ใช่ไหมคะ ซึ่งจุด O อ่ะเดี๋ยวครูย้ายตำแหน่งจุด O นิดหนึ่ง นะคะ จุด O ตรงนี้ <coughs> ก็คือหมายความว่าเป็นจุดอ้างอิง ซึ่งทั้ง2เวกเตอร์เนี่ยอยู่บนจุดอ้างอิงเดียวกันนะคะ วันนี้เราจะมาคำนวณหาว่ามุมระหว่างเวกเตอร์ A กับ B เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเท่าไหร่นะคะคราวนี้การหามุมระหว่างเวกเตอร์เนี่ยเราจะต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร คราวนี้มาดูนะคะ ก็จะใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการ คูณเวกเตอร์ค่ะ การคูณเวกเตอร์ ซึ่งการคูณเวกเตอร์เนี่ยมันมีอยู่ด้วยกัน 2 ลักษณะนะคะ อันที่ 1 ก็คือการคูณ เชิงสเกลาร์ เราเรียกมันว่าการ dot นะคะ การ dot ส่วนอันที่ 2 ก็คือการ คูณเชิง เวกเตอร์ ซึ่งเราเรียกมันว่าการ cross นะคะ การ dot เนี่ยเราก็แทนด้วยจุด แบบนี้ <coughs> ส่วนการ cross ก็คือเป็นการ กากบาทแบบนี้ คราวนี้วันนี้เราจะมาดูที่การคูณเชิงสเกลาร์คราวนี้ <coughs> มาดูสูตรการคูณเชิงสเกลาร์นะคะ ดูการคูณเชิงสเกลาร์ที่หัวข้อที่ 1 การคูณเชิงสเกลาร์เนี่ยก็จะมีสูตรนะเราบอกว่ามันคือการ dot ใช่ไหมสมมุติเราจะหา ผลคูณเชิงสเกลาร์หรือการคูณเชิงสเกลาร์ของ a กับ b เราก็เขียนแทนด้วยว่า a b ซึ่งสูตรของ a b เนี่ยก็จะเท่ากับขนาดของ a นะคะคูณด้วยขนาดของเวกเตอร์ b แล้วก็คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วย cos ของมุมซีตาแบบนี้ บางตำราอาจจะเขียนเป็น absolute a ใช่ไหมคะ คูณด้วย absolute b ก็คือขนาดของ b คูณด้วยค่า cos ของมุมซีตานะคะ อันนี้เป็นสูตรที่ 1 สูตรที่ 1 กับอีกสูตรหนึ่งสูตรที่ 2 กรณีที่มาในรูปของเวกเตอร์ในระบบแกน 3 มิตินะคะ ก็คือ a b สามารถหาได้จากขนาดของ a ในแนวแกน x คูณกับขนาดของ b ในแนวแกน x บวกด้วยขนาดของเวกเตอร์ a ในแนวแกน y คูณด้วยขนาดของเวกเตอร์ b ในแนวแกน y แล้วก็บวกด้วย เปิดวงเล็บขนาดของ a ในแนวแกน z คูณกับขนาดของเวกเตอร์ b ในแนวแกน z จะเห็นว่าด้านหลังจะไม่มี i ไม่มี j ไม่มี k แล้วนะคะ เพราะว่าผลคูณที่ได้เนี่ยมันจะเป็นผลคูณเชิงสเกลาร์อันนี้คือสูตรที่ 2 คราวนี้เราจะนำไปสู่การคำนวณหามุมตรงเนี้ย เราจะนำไปสู่การคำนวณหามุมระหว่างเวกเตอร์ตรงนี้นะคะได้อย่างไร นั่นก็คือมุมตรงนี้ก็คือมุมซีตาใช่ไหมคะ มุมซีตาซึ่งปรากฏอยู่ในสูตรที่ 1 คราวนี้เนี่ยถ้าเราจะใช้สูตรที่ 1 ได้เนี่ยจะหาซีตานั่นก็คือเราต้องรู้ว่า a b เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมคะ รู้ขนาดของ a รู้ขนาดของ b ซึ่งเราได้คำนวณมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ได้คำนวณมาแล้วครั้งหนึ่งอ่ะคราวนี้อ่ะ พอข้อมูลไม่ครบนะคะในสูตรที่1เนี่ยก็คือเรายังใช้ไม่ได้แล้วในการหาซีตาเราก็จะต้องมาพึ่งพาสูตรที่2ก่อนเพื่อหา a b ออกมาให้ได้ก่อนนะคะ วิธีการนะคะ ถ้าจะหามุมนะคะจะหามุม ระหว่างเวกเตอร์ใช่ไหมคะจะหามุมระหว่างเวกเตอร์เนี่ย การคำนวณ หา มุมระหว่าง เวกเตอร์ทำได้ดังนี้ ทำได้ดังนี้ ขั้นแรกก็คือหา a b จากสูตรที่2ก่อนค่ะหา a b จากสูตรที่2ก่อนคราวนี้เราก็ย้ายที่นะคะมาเขียน a กับ b ตรงนี้ มาเขียนเวกเตอร์ a เท่ากับอะไรนะคะ 3i ลบ 4j ใช่ไหมคะแล้วก็บวกด้วย 2k ส่วนเวกเตอร์ b ก็เท่ากับอะไรนะคะลบ 8i บวก 5j แล้วก็ลบด้วย 7k เอามาไว้ตรงนี้จะได้แบบว่าไม่ต้องไปดูฝั่งโน้นวงเล็บแรก ax คูณ bx ax ก็คือ3 bx ก็คือลบ8ก็เป็น3คูณกับอะไรคะคูณกับ ลบ8ปิดวงเล็บ วงเล็บที่2 ay ก็คือลบ4นะคะคูณกับ by ก็คือ5ก็เป็นลบ4คูณกับ5ใช่ไหมคะ บวกด้วย az ก็คือ2คูณกับ bz คือลบ7คูณด้วยลบ7ปิดวงเล็บเพราะฉะนั้นไอ้เครื่องหมายจุดเนี่ย dot มันก็คือการคูณนะคะการคูณ3คูณลบ8ได้ลบ24สูตรบอกว่าบวกใส่บวกไปก่อนในวงเล็บลบ4คูณ5ได้ลบ20บวกตามสูตร2คูณลบ7ได้ลบ14เพราะฉะนั้นก็คือเป็นไงเอาจำนวนเต็มลบมาบวกกันให้หมดเลยนั่นก็คือเอาตัวเลขทั้งหมดมารวมกันแล้วก็มีค่าติดลบนั่นคือได้เท่ากับลบ58ใช่ไหมคะนี่คือผลคูณเชิงสเกลาร์ของ a กับ b ก็คือ a b นั่นเองได้ลบ58หน่วยคราวนี้ต่อไปพอเราได้ตรงนี้แล้วแปลว่าเราได้ a b มาแล้วเหลือขนาด a ขนาด b ใช่ไหมคะก็สามารถนำไปสู่การคำนวณหามุมซีตาได้แล้วคราวนี้ มาหา absolute a อีกครั้งหนึ่ง absolute a ก็คือจาก square root ax กำลังสองบวกด้วย ay กำลังสองบวกด้วย az ยกกำลังสองใช่ไหมคะทบทวน ก็คือเท่าไหร่ ax ก็คือ3 3ยกกำลังสองบวกด้วย ay คือลบ4ยกกำลังสองบวกด้วย az คือ2ยกกำลังสอง ก็จะได้เป็น9บวก16บวกด้วย4เท่ากับ square root เท่าไหร่คะ29กดเครื่องคิดเลขถอด root ออกมา root 29เท่ากับ 5.385 นะคะ 5.385 ต่อไปมาหาขนาดของเวกเตอร์ b ไอ้ตรงนี้ได้เท่านี้แล้วนะได้ออกมา absolute a เท่ากับ 5.385 หน่วย ต่อไปเรามาดูขนาดของเวกเตอร์ b ซิก็เปลี่ยนจาก a เป็น b ก็เป็น bx ยกกำลัง2บวก by ยกกำลัง2บวก bz ยกกำลัง2นะคะbx เท่าไหร่ลบ8ลบ8ยกกำลัง2 by ก็คือ5ยกกำลัง2บวกด้วย bz คือลบ7ยกกำลัง2นี้ก็จะได้เป็นผลบวกหมดเลยนะคะลบ8คูณลบ8ได้64 5ยกกำลัง2ได้25ลบ7ยกกำลัง2ก็คือลบ7คูณลบ7ได้49นี่บวกเลขซิตัวเลขเยอะไปหน่อยใช้เครื่องคิดเลขหน่อย64บวก25แล้วก็บวก49นะคะได้138เนาะเราก็ใส่ square root 138กดเครื่องคิดเลขถอด root ออกมาซิได้เท่าไหร่ได้เท่ากับ 11.747 ถ้าตอบทศนิยม3ตำแหน่งต้องดูตำแหน่งที่4ใช่ไหมคะ3ก็ปัดทิ้งไปได้ absolute b ออกมาแล้วค่ะว่าเท่ากับ 11.747 หน่วย ต่อไปนะคะตอนนี้องค์ประกอบของข้อมูลเราพร้อมแล้วข้อมูลเราพร้อมแล้ว a b มีแล้วใช่ไหมคะขนาด a มีแล้วขนาด b มีแล้วเราก็นำไปใส่ในสูตรที่เท่าไหร่ได้นะคะสูตรที่1ใช่ไหมคะเพราะเราจะหามุมระหว่างเวกเตอร์มุมระหว่างเวกเตอร์เราจะหามุมซีตาค่ะเนี่ยเราจะหามุมซีตาตรงเนี้ย นะมุมระหว่างเวกเตอร์ตรงนี้นะคะเราก็มาดู ก็เลือกสูตร ต่อไปทำการหามุมนะคะจากสูตร a b เท่ากับ absolute a คูณ absolute b คูณด้วย cos ของมุมซีตา นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแทนค่าลงไปมาแทนค่าลงไป เนาะมาแทนค่าลงไป a b ได้เท่าไหร่นี่ได้ลบ58แทนค่าลงไป absolute a คือขนาดของ a 5.385 คูณจุดก็คือคูณใช่ไหมคะคูณขนาดของ b คือ 11.747 ต่อไปจุดตรงนี้ก็คูณอีกคูณด้วย cos ของมุมซีตาเพราะฉะนั้นย้ายฝั่งค่ะ 5.385 คูณ 11.747 เนี่ยทั้งหมดเนี้ยมันคูณอยู่กับ cos ซีตาเราย้ายมาทางซ้ายค่ะเอามาทำอะไรคะเอามาหารใช่ไหมคะก็เป็น 5.385 คูณ 11.747 และยกมาทั้งชุดนี้เลยนะคะเนี่ยที่ครูใส่วงเล็บไว้เนี่ยยกมาทั้งชุดคราวนี้พอเราจะหามุมซีตานั่นก็คือเราต้องกด arc cos แล้วค่ะใช่ไหมเราอยากหาซีตานี่คราวนี้เราสลับข้างนะก็จะเป็นซีตาเท่ากับ arc cos arc cos ของอะไร arc cos ของลบ58หารด้วย 5.385 คูณ 11.747 ปิดวงเล็บแบบนี้อ่ะคราวนี้เรามากดเครื่องคิดเลขตรงนี้กันนะคะกดเครื่องคิดเลข พอมาถึงตรงนี้เราจะกดเครื่องคิดเลขยังไงนะคะเราจะกดเครื่องคิดเลขอย่างไรวิธีการเนี่ยไอชุดเนี้ยเราจะต้องกดเครื่องคิดเลขลักษณะนี้ค่ะครูขอย้ายมาฝั่งนี้เนาะการกดเครื่องคิดเลขเนี่ยจะกดยังไงก็คือกดปุ่มในเครื่องคิดเลขรุ่นนี้เนี่ยนะคะก็คือจะกดปุ่ม shift นะคะกดปุ่ม shift ตรงนี้เราก็ใช้กด shift นะคะแล้วก็เลือกฟังก์ชัน cos นะคะเลือกฟังก์ชัน cos ตรงนี้shift cos นะคะแล้วก็เปิดวงเล็บนะคะเปิดวงเล็บลบ58ลบ58หารด้วยเปิดวงเล็บค่ะ 5.385 คูณกับ 11.747 นะคะปิดวงเล็บแบบนี้จึงจะได้คำตอบเราลองมาดูซิอันนี้ครูเริ่มกดเลยนะคะกดปุ่ม shift cos นะคะเปิดวงเล็บใช่ไหมลบ58นะคะหารด้วย 5.385 แล้วก็คูณ ขอโทษขออภัย หารด้วยเปิดวงเล็บนี่ค่ะ 5.385 คูณด้วย 11.747 ปิดวงเล็บเท่ากับเนี่ยค่ะมุมที่ได้ออกมามันจะเป็นมุม 156.475 ใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นมุมป้านทำไมถึงรู้ว่าเป็นมุมป้านถ้าสมมุติว่าตัวตั้งข้างบนเนี้ยค่ะติดลบมุมที่ได้ก็จะเป็นมุมที่มากกว่า90องศาเพราะฉะนั้นคำตอบมุมที่เราได้ก็คือ 156.475 องศานั่นเองนั่นก็คือเนี่ยค่ะมุมตรงเนี้ย ใช่ไหมคะจะเห็นว่ามุมมันค่อนข้างที่จะกว้างมากเพราะฉะนั้นนี่คือการหามุมระหว่างเวกเตอร์ซึ่งเราใช้ความรู้เรื่องการคูณเวกเตอร์แบบการคูณเชิงสเกลาร์ในการคำนวณหาค่ะ